เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ติดถนนลาดยางครับถนนใหญ่เลย อยู่อาศัยหมอครับไม่ต้องเข้าซอยเดินทางสะดวก จะค้าขายทำธุรกิจทำโฮมออฟฟิศก็สบายครับ ติดถนนใหญ่ ทำเลทองครับ เพิ่มการมองเห็นเดินทางสะดวก ตัวบ้านถมสูงกว่าถนนนะครับ รอบๆก็เป็นพื้นที่สวนภายในพื้นที่กว้างขวางครับที่เหลือเยอะมาก แล้วก็มีผลไม้ต้นใหญ่นะครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว บ้านสภาพดี มี 3 ห้องนอนครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็มีร้านค้าติดถนนให้อีก 1 หลังนะครับ นอกจากตัวบ้านแล้วมีร้านค้าติดถนนต่างหากอีก 1 หลัง ทางผ่านไปแหล่งท่องเที่ยวผาช่อนะครับ บ้านสวยสภาพดีครับ จะทำร้านค้าร้านอาหารอู่ซ่อมรถกาแฟขายของได้สบายเลย ทางผ่านไปแหล่งท่องเที่ยวด้วย ตัวบ้านก็พร้อมอยู่สภาพสะอาดนะครับ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เปิดขายในราคา 1,150,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านทำเลทองติดถนนใหญ่ครับ 1,150,000 บาท ประเมินได้1.6 ล้านเลยนะครับ แต่ขายเพียง 1,150,000 บาท โดยรวมแล้วพร้อมอยู่ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่โซนยางคามดอยหล่อนะครับ ดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ครับ สนใจก็ไปดูกันได้ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ตรงนี้เป็นร้านค้าที่แถมให้1หลังครับ ติดถนนครับ สร้างแยกออกมาจากตัวบ้านต่างหาก เป็นสัดเป็นส่วนครับ ไม่ปนกัน หรือจะทำรั้วรวมปนกันไปเลยก็ได้นะครับ เจ้าของเดียวกันครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ